สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Speedrun เป็น EP ที่ 3 นะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Nether นะผมซึ่ง ผมเดินทางมาแสนไกลแล้วก็ได้เจอกับ Nether Fortress นะผมสิ่งที่ผมตามหาเป็นเวลานานนั่นเองนะครับก็โอ้โหบอกได้เลยว่าโอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้เกือบตายนะผมคือผมได้ไปเจอกับปราสาทพิกลินอะไรมานะครับผมก็ได้เก็บของมาพอสมควรเลยดูทองผมสิเป็นไงเยอะไหมเห็นไหม ทองผมยังเยอะนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอทำให้มันเป็นทองแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้พกง่ายนะครับโอเคฟึบๆนะครับคือผมไปเจอป้อมของตรงปราสาทพิกลินอ่ะมันจะเป็นทองนะผมไปขโมยขุดมานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายเลยนะครับโอเคโอเคนะครับปึ๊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 บดูสิได้หมดไหมไม่หมดนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองทำดิได้มากสูงสุดเท่าไหร่กันนะครับโอเคฟืบๆไปครับผมทำให้มันเป็นก้อนโอเคนะครับได้มา20ก้อนนะครับโอเคทุบไปดีกว่านะครับ เราจะเข้าไปที่Nether Fortress เพื่อที่เราจะได้ไปเอา Blaze นะครับไปตรงไอตัว Blaze อะไรนะเราจะได้ไปเอาของที่อยู่กับตัวมันนะครับโอเคผมทำทางขึ้นอย่างง่ายๆนะครับนี่คือมันเห็นด้านขวาแล้วนะครับแต่ โอ้โอ้ super slime slime ตัวใหญ่ กำลังทำร้ายผม ทำไมมัน ตายยากจังวะ โอเคแยกร่างมาอีกตัวนะครับ เฮ้ยเบสมาว่ะทุกคน สิ่งที่เราตามหามาแล้วครับทุกคน อุ้ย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 เจ็บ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  เฮ้ยผมจะตายไหมเนี่ย ขอร้องละอย่าตายเถอะ โอ้โห ยิงตัวใหญ่ไปครับ ไฟแบบ โอเคครับขอจัดการสลามก่อนแล้วกันเฮ้ย มันจะทับผม โอเค ใครมาใกล้ๆก็ ฟันตายหมดนะครับ โอ้โหเยอะเกินสลามเจ้าสลามน่าเกลียด น่าเกลียดน่ากลัว โอ้โห เยอะนะครับผมแยกร่างมาเรื่อยๆเลยเฮ้ยเบสว่ะ ใจเย็นเพื่อน ขอจัดการสลามก่อน ฮัลโหล ไม่เป็นไรถึงคิวนายแล้วแหละ โอเคนี่ โอเคเจ็บมากนะครับ ตายครับผมอุ้ย โอ้ คือผมมียาต้านไฟอยู่นะครับ นี่ผมไปเก็บมาจากปราสาทพิกลินนะครับ เป็นจอมจอบลอยนะครับผมได้ ยาต้านไฟมาแล้วก็เจ้า skeleton ตัวนี้ ผมไม่ชอบเลย โหน่ากลัวนะครับตัวนี้ โอเค ลูกสุนผมเยอะมากนะครับ ผมจะไป หาเบสดีกว่านี่ไง ตรงสปอนเบสไหมเนี่ย ผมมียาต้านไฟครับ เฮ้ยเยอะเลยว่ะ เรียบร้อยครับผมได้หมดได้หมดได้หมด มียาต้านไฟครับไปเอามาจากปราสาทพิกลินครับ นี่ โอ้ มาดิมาดิ โหสลามก็มา คือเบสโจมตีเราไม่เป็นไรนะครับแต่สลามทำได้ แต่มัน damage น้อยนะครับ โอเคตีสลามก่อน มันเกะกะนะผมเกะกะลูกหูลูกตา เยอะด้วยนะครับเกะกะ โอเคมา ยิงครับผม ยิงครับ โอ้ของตกว่ะ ไปที่สปอนดีกว่านะครับ โอ้โห อย่าบินหนี อย่าบินหนีสิ โอเคครับ เฮ้ยโดนมันต่อยเขา โดนมันต่อยเอานะครับ โอเคโอเคโอเค ได้เยอะแล้วได้5แท่งแล้วนะครับผม ต้องการประมาณ เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ยัง อยู่ได้อยู่นะครับ โอ้โหต่อยผมอะต่อยหลังผมเหรอ โอเคได้อีก เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกว่ะทุกคน เอาไงดีออกไป หล่นไปแล้วนะครับ มาดิ นี่ก็จะแม่นครับผม ไง ยาต้านไฟใกล้หมดแล้วนะครับโอ้โห อย่าบินหนีสิ มาดิ มาเรียบร้อยครับ โอ้โห อีกแค่ประมาณตัวหนึ่งนะครับ ยาต้านไฟผมก็ใกล้หมดแล้วว่ะ รีบเกิดหน่อยรีบเกิดหน่อยโหอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยครับผมโอเค โอ้โหตก มาฝั่ง นี่ไงเกิดแล้วเกิดแล้ว เกิดแล้วครับผมเกิดแล้วครับ เกิดแล้วครับ โอเค7อันแล้วผม7อันคูณ2ได้14นะผมอีกแค่2อันนะครับ นี่ไง เฮ้ยอีกแค่อันเดียวนะครับ อยู่ไกลยังวะ ยาต้านไฟหมดแล้ววะ โอเคครับผม แตกครับ หลบหลบหลบ เบียดหลบง่ายมากนะผมบอกเลย ไปไหนวะ หุยหุยหุย โอ้เจ็บ มาอีกแล้วครับทุกคนโอ้เยอะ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  ขอสักตัว โอ้เกือบตายครับทุกคน ตายไหมเนี่ย โอ้ โอเค ของไม่ drop ปะ โอ้โหเจ็บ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  drop เถอะ drop เถอะขอร้อง โอเค drop ครับผมกลับบ้านครับ กลับบ้านแล้วจ้า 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 โอ้เจ็บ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  เฮ้ยโอ้โหจบเลยทุกคนโอ้จบกลับบ้านจริงๆครับผมกลับบ้านจริงๆโอ้โหสารเล่นตั้งนานก็โอ้โหโอ้เสียดายนะเนี่ยก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะผมคือ fail ไปรอบนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้าเนาะก็สำหรับ Minecraft EP ที่3ก็จบลงนะครับผมก็ไม่ได้ไปฆ่า Ender Dragon เลยนะผมก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ